ไมล์เจ็ดหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ขวัญใจวัยรุ่นนะคะสำหรับใครที่งบน้อยอยากได้ Honda Civic ไว้ใช้งาน คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้น มาพร้อมสีเทาดำสวยๆ แบบนี้เลยคุณลูกค้าจากราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี รองท็อปแต่บอกเลยออปชั่นมีมาให้ครบแบบนี้เลยสภาพสวยกริบแบบนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานนะคะสำหรับใครมองหา Civic มือ สอง อยู่ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนุชมีแนะนำอีกหนึ่งคันไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนุชรถมือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะ ที่เพชรยนต์สาขา สอง ของเรานั่นเองนะคะพี่ๆอยู่ถนนเสรีไทย เก้าสิบห้า พามาอัปเดตรถสวยๆฝั่งนี้นะคะ และบอกได้เลยว่าไม่ถ่ายคันนี้นะคะ บอกเลยว่าน่าเสียดายมากก็เลยจัดถ่ายมาให้ดูอีกสักหนึ่งรอบนะคะ มาตอกย้ำความสวยเผื่อพี่ๆที่ติดตามใหม่นะคะ ยังไม่เห็นนะคะพี่ๆจ๋าใครที่มองหา Civic มือสองอยู่นะคะ และต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ ยอดขายเนี่ยบอกเลยเลยว่าถล่มทลายเลย แล้ววันนี้ได้ราคามาดีมากจับต้องได้ผ่อนแค่เริ่มต้นเดือนละ เก้าพัน บาท กับ Honda Civic นะคะ ตัว เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี ค่ะคันนี้ได้เป็นรุ่นรองท็อปหรือว่าตัวเริ่มต้น แต่บอกเลยว่าออปชั่นมีมาให้จัดเต็มเลย ตัวรถการันตีมาให้แล้วนะคะ สวยกริบเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ คันนี้ได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี มาในปี สองพันสิบเก้า กับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น ไมล์แท้คุณลูกค้าคันนี้ ได้มีการตรวจรถมาให้แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนสำหรับใครที่ได้คันนี้ไป ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้ได้อะไรมาบ้างเรามาดูกันสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะได้ในส่วนของการดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยดูสปอร์ตมาแล้วเรียบร้อยด้วยกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ มาในสภาพสวยกริบเลยนะคะ ไม่มีการโดนชนมาแน่นอนสภาพสวย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวถังมาในสภาพที่สมบูรณ์ สีเทาดำสีเบาบางเดิมนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้ม กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิม Honda มาแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้ค่ะ อยู่ในสภาพเดิมโรงงานเลยรอยต่อนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนี้เลยนะคะแม็กอลอยสี่ two-tone นะคะ คันนี้ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด มาแล้วสภาพสวยเลยนะคะ ดอกยางคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้น ยังมีการแบบหนาและใช้งานได้ระยะยาวเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ กระจกรอบคันอย่างที่นุชแจ้งไปนะคะนี่เลย part เดิม Honda แท้นะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ เป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวมาในตัวด้วยนะคะ เรียมสันเส้นสายด้านข้างนี่ สวยเลยนะ สีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ สีเบาบางเดิมแล้วก็ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มเลย ได้แม็กสี two-tone ขอบ สิบหก ทั้ง สี่ ล้อมาในสภาพที่สมบูรณ์มากคันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดู กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมแล้วนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนกระจกมา และคันนี้นะคะเป็นรถใช้งานมือเดียวไมล์แท้เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ภายในนะคันนี้คุมโทนด้วยสีครีมได้เบาะผ้าสีครีม ตัวเบาะผ้าเนี่ยเดี๋ยวเรามีการสปาให้ใหม่นะคะ เตรียมความพร้อมให้ใหม่เนาะคอนโซลตรงกลางสีดำเกียร์ออโต้มาพร้อมจอกลางรองรับบลูทูธใส่ ยู เอส บี นะคะ เกียร์ออโต้กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนี่นะคะพวงมาลัย multifunction คอนโซลหน้านะคะสีดำแบบนี้สภาพสวยเลยนะภายในดีไซน์กว้างขวางนั่งสบายเครื่องยนต์เร็วแรงให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าก็เลยนะ ใครที่ชอบแบบว่าเป็นรถเก๋งนะคะ ออกต่างจังหวัดสายซิ่ง ขวัญใจวัยรุ่นเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ และคันนี้ได้เป็นรุ่นรองท็อปแต่บอกเลยออปชันที่เขาให้มาเนี่ยครบแน่นอนคุณลูกค้านะคะ ได้ในส่วนของจอกลางกล้องถอยหลังเนาะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบแอร์ออโต้ถือว่าครบเลย และในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างนะคะ ซอกประตูเสา A นี่ อยู่ในสภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนค่ะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างเรียบเนียนแบบนี้เลย กระจกรอบคัน part เดิมเมคอาร์คตัวน็อตมาในสภาพเดิมภายนอกภายในนะคะ สเปคเดิมโรงงานเลย หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเสา B น็อตอยู่ในสภาพเดิมเลยคุณลูกค้านี่นะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยโครงสร้างต่างๆ แผ่นเพจวันเดือนปีผลิตนะคะ สามารถเช็คได้หรือไม่ก็ตัวเครื่องตัวถังนะคะ มีให้เห็นแบบนี้เลย และในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างเมคอาร์คต่างๆนะคะ เดี๋ยวนุชขอให้ดูคันนี้นิดนึง จริงๆ เราไม่ค่อยอยากแกะเนาะอ่ะนี่เลยเมคอาร์คเรียงลงมานะคะ สภาพสวยกริบเลยนี่นะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ อยู่ในสภาพเดิมนะสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะคะ เข้ามาชมได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานสาขา สอง ของเราอยู่ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองนะคะ อยู่ติดกับถนน มินบุรีนะคะ ก่อนถึงแยกมินบุรีนั่นเองนะ ถ้าใครเข้ามาไม่ถูกนะ ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนี่นะคะเมคอาร์คต่างๆ มาในสภาพเดิมโรงงานนะคะ โครงทรงโครงสร้าง มีการตรวจรถมาให้แล้วนะคะ นี่เลยเลมอนเนดหรือว่าชิคนั่นเองนะคะ มาตรวจรถให้จากบริษัทภายนอก สองร้อยเจ็ดสิบรายการ ไมล์แท้โครงสร้างนะคะ ห้า ดาวแน่นอนคันนี้นะคะ เปิดเข้ามาในส่วนของรายละเอียดห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางได้เบาะผ้าเดิม ไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะ เบาะผ้ามาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นการโครงสร้างต่างๆนะคะ ซอกประตูนะเรียงลงมาสภาพสวยเลยนี่นะคะ หัวน็อตเมคอาร์ค แผงประตูอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ตัวน็อตอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย เรียมสันเส้นสายตัวรถนะคะ สภาพสวยเลยกระจกรอบคัน part เดิมแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของการดีไซน์ด้านหลังคันนี้นะคะ ดูโฉบเฉี่ยวดูเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ และรุ่นนี้อย่างที่บอกดีไซน์สปอร์ตนะคะ มาให้แล้วเป็นรถเก๋งนะคะ แบบว่าเตี้ยมาให้แต่ว่าไม่ได้โหลดนะ เป็นการแบบออกออกดีไซน์มาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มเลยนะ เป็นเก๋งเตี้ยที่มาพร้อมความสปอร์ตขับดีขับสนุกนะบอกเลยว่าใช้งานดีมากรุ่นนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เดิมโรงงาน ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ด้วยสัญลักษณ์ตัว C ที่ย่อเข้ามาจากคำว่า Civic รุ่นนี้ถือว่าเป็นการดีไซน์มาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ มาในสภาพสวย กล้องถอยหลังมีมาให้โลโก้ Honda อยู่ในสภาพเดิม และในส่วนของรายละเอียดนะคะ อุปกรณ์เสริมด้านหลังมีมาให้นะคะ ตัวแม่แรงเครื่องมือต่างๆเนาะยางอะไหล่นะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ ช่วงล่างมีพื้นที่นะคะ เก็บสัมภาระได้จุกๆเลยนะคะสำหรับใครที่สายชอบออกต่างจังหวัดหรือว่าชอบเก็บของไว้ในรถนะคะ ห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลยนี่นะคะ ด้านท้ายไม่มีการโดนชนมานะคะ ตัวน็อตยึดไฟท้ายมาในสภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะเมคอัพต่างๆ ลูกค้ามาชมได้เลยนะ นี่นะคะน็อตโครงสร้างมาในสภาพที่สมบูรณ์เลยทั้งสองข้างแน่นอนการันตีให้นะคะน็อตยึดไฟท้ายเรียงลงมาอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้เลย โครงสร้างต่างๆ ครบจบกันเลย ถือว่าเป็นรถเก๋งที่น่าใช้งานมากๆ ขับสนุกขับดีนะคะ เครื่องยนต์แรงด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด ด้วยนะคะ สีเทาดำสวยๆ ได้แม็กเดิมโรงงานมาให้ขอบ สิบหก เรียมสันเส้นสายตัวรถนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย หรือจะเป็นในส่วนกระจกรอบคันคันนี้ได้เป็น part เดิม Honda มาแล้วนะคะ ทั้งรอบคัน จะเป็นห้องผู้โดยสารทั้งสองข้าง กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะคะ ซอกประตูอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตเมคอาร์คนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบนี้ค่ะพี่ๆนะคะ แล้วก็กระจกรอบคันเนี่ย part เดิมสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยพี่ๆ เอฟ ซี คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์เจ็ดพันอ๋อไมล์เจ็ดหมื่นกิโล ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่โครงสร้างต่างๆนะ เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนค่ะ สภาพสมบูรณ์ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานมาให้แล้วสำหรับตัวรุ่น E จะได้เป็นตัวเบาะผ้า แต่ถ้าใครอยากไปหุ้มหนังนะคะ ก็หุ้มได้เหมือนกันนะพี่ๆนะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ คันนี้นะพวงมาลัย multifunction มาในสภาพสมบูรณ์เลยนะคะนี่นะ cruise control มีมาให้ push start ไมล์แท้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบกิโลอ่าเจ็ดหมื่นสี่พันนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลคือไมล์แท้เลย และในส่วนของรายละเอียดตัวจอคันนี้นะคะ รองรับในส่วนของบลูทูธนะ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ แล้วก็ระบบ Air Auto เกียร์ออโต้คันนี้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าคันนี้นะคะเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะนะคะครบเลยมีการตรวจรถให้แล้วนะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการไมล์แท้และคันนี้ตรวจรถมาแล้วรถห้าดาวแน่นอน ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจข้อเสนอดีๆ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์อยากเป็นซื้อสด สามารถโทรมาสอบถามเรื่องราคาได้เลยพี่ๆคันนี้นุชบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อด่วนเข้ามาได้เลย ศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ สี่สี่สี่ เจ็ดเก้าแปดสอง นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีคำปรึกษาทุกเคสเลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาชมรถเองนะคะ มีการจองออนไลน์เข้ามาได้เลย เข้าบริษัทโดยตรงค่ะ และเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ไม่พอเท่านั้นเนี่ยนะคะเรายังมีการส่งรถสไลด์ให้อีกด้วยเนี่ยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามารับรถเองนั่นเองนะคะอ่ะสวยมากคันนี้นะคะ รายละเอียดนะก็จะประมาณนี้นะคะ โครงสร้างต่างๆ ถ้าใครอยากมาดูรถจริงอยากมาลองขับติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะคะ ว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด สี่สูบมาในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะน็อตแต่ละจุดมาในสภาพเดิมเมคอาร์โครงสร้างเดิมนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าคันนี้มีการตรวจรถให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าได้ ห้า ดาวมาด้วยนะโครงสร้างหลักเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ และแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะคะเพิ่งเปลี่ยนมาให้เลยคุณลูกค้านี่แบตเตอรี่ก้อนใหม่นะคะ แล้วก็น็อตที่ยึดฝากระโปรงมาในสภาพเดิม โครงสร้างเดิมค่ะ การันตีมาให้แล้วสวยครบจบในคันเดียวเลย Honda Civic นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น เอฟ ซี เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆสำหรับ Honda Civic อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ และที่สำคัญราคาไม่แรงค่ะ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ซื้อออกไปขายต่อราคาไม่มีตกแน่นอนคุณลูกค้าและได้ไมล์แท้โรงงานมา เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยเนาะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ